สวัสดีจ้า ใช่ป่ะ เดี๋ยวพวกนึกว่าดักตีนะ ไปครบองค์ประชุม ได้เวลาลุย ด้วยความมืด
ของผมนี่
รอดูพระอาทิตย์ขึ้นครับหาดทรายเม็ดแรก
เอาแบบวัดไม่เยอะ
ช่างต่อไฟก่อน
วัดเยอะเดี๋ยว
ร้อย
มองฟ้าเปิดไหม
เปิดเนี่ยมีดาวนะ
ไม่มีดาว ไม่มีดาวที่ใช่แน่เลยมืดตื้อไม่เจอเลย ไม่เจอ ไอ้ห่าเอ้ยแม่ง
กาแฟก่อนนี่กี่โมงแล้ววะ6 โมงยัง
6 โมงกว่าแล้ว
นี่6 กว่ายังไม่ขึ้นอยู่เลยนี่
รอก่อนนะครับ โมง 19
ไม่มีอะไรเลยเอาแค่ยางมะตูมมา
6:25 นาที
จุดชมวิวเขาแดน
กว่าจะไปถึง
เสกทีแล้วก็ให้แฟนลุ้นตูด
พะเยา พะเยา ไม่เจอนะ
6:30
ไม่เจอขอบ สุดขอบฟ้านะ
น่าจะเจอ
ขึ้นไหม
6:40
นี่เวลานี่มันเวลาขึ้นแล้ว
ให้
รอเรือมาอีก
ร้านหน่อย
แม่แต่มีนี่จิบ
นะ
มี แนวไม้จิบ
ได้ เรียกอะไรอะไรมากกันหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวจะ
ทำไมมันไม่ขึ้นวะวันเนี้ย <laughs> ทำไมไม่ขึ้นวะวันเนี้ย
ให้ไฟมันแรงขึ้น
ลูกแดงๆไม่มีนะโอ้โหแต่ตรงนู้นเหมาะ ไอเลยนะ
กำลัง
รอ รอครับจะขึ้นไม่ขึ้นครับพระอาทิตย์ กาแฟ รอขึ้นครับพระอาทิตย์ โอ้มาแล้วเกือบมาแล้วครับแดงๆ พระอาทิตย์เริ่มมาแล้วครับ มาแล้วครับเต็มดวง แก้วดวงนู้นนี่เป็นไอขึ้นมาเลยอะ นี่นะเห็นไหม สวยงามครับ ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับ พามาดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่หาดทรายเม็ดแรกครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ บ๊ายบาย
วัยรุ่น
คลิปแถมท้ายหน่อย
คอแม่งนี่นะ